คนสวยพาเพลิน คนสวย ลุกไปรอที่นอนหนูก่อนเร็วๆแม่เก็บที่นอนก่อนไป ไปนอนรอที่นอนก่อนไปโอ้ยโก่งตัวกล่องตัว ไปแล้วนู่นไปนั่งรอนู่นน้องเห่าอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ ไปนั่งรอก่อน
<laughs> มีคนถามแม่โอว่าไอ้เครื่องสี่เหลี่ยมขาวๆที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะมันคืออะไรมันคือเครื่องฟอกอากาศ Levoit Pet นะคะหรือคือชื่อมันนะ Levoit Vital 100S คือแม่โอเป็นรุ่น 100S นะคะมันมีรุ่น 200S ด้วยก็คือ ปรับตามขนาดของห้องค่ะไอ้100 200เนี่ย คือแม่โออะซื้อมาใช้ได้พักใหญ่ๆแล้วค่ะ ก็ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปิดกองล้างเลยนะก็จากที่ใช้มาก็คือดีมากมันเป็นโหมดเพชรนะปรับสำหรับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ เสียงดังไม่เยอะไม่เยอะรุ่นเก่าดังกว่า อ่ะเดี๋ยวจะ เปิดที่มันกองสิ่งสกปรกข้างในนี้ให้ดูตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปิดค่ะ เดี๋ยวเตรียมรอดูนะคะสิ่งมหัศจรรย์ที่น้องหมาน้องแมวและตัวเราทำไว้ในห้องนี้นะคะ มันจะเป็นจังไดเอาไปดูเลยเตรียมดูแล้วเปิดแล้ว อ่ะค่ะ
จะถอดให้ดูนะเพราะว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ล้างกองเลยนี่นี่นี่เห็นปะทุกคนนี่คือทั้งขนและฝุ่น เห็นไหมคะเดี๋ยวจะได้เลิกล้างแล้วค่ะเพราะถอดออกมาเลยต้องล้างแล้ว มาคนสวย แม่ล้างกองเสร็จแล้วมาแม่ล้างเครื่องฟอกอากาศเสร็จแล้วมาลุกอึ๊บ มาบิดขี้เกียจเออเฮ้อ เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรหรือทำนิดนึงดีกว่าแม่ขอพี่เป็ดเหลืองในตะกร้าอ่ะขนมรอแล้วไป พี่เป็ดเหลืองในตะกร้านะคะพี่เป็ดเหลืองพี่เป็ดเหลืองลูก ไม่ใช่อย่ามาทำแบบนั้นเพิ่งทำที่นอนเสร็จ มันขัดใจไงรอนานเมื่อกี้ล้างไส้กรองไอ้นี่ไส้กรองเครื่องฟอกอากาศ <laughs> แล้วเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้อีกเอาไปเอาก่อนลุกมาคนเก่งมาเร็วๆเร็วๆไปเอาตุ๊กตาพี่เป็ดให้แม่ก่อนเร็วเร็วไม่ขัดขืนไม่ขัดขืนเร็วไปตุ๊กตาพี่เป็ดมา ตุ๊กตาพี่เป็ดพี่เป็ดลงอีกตัวหนึ่งข้างหน้าข้างหน้า ไม่ใช่ข้างหน้านั่นไงข้างหน้าหนูไง ไม่ใช่ no นี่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 อันนั้นมันผ้าจะไปซักมานี่ เร็ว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 นั่นน่ะในตะกร้าเนี่ยมาคนเก่งเลยมาในตะกร้าข้างหน้าดูดีๆ no อีกอันนึงอีกอันนึงหันเข้าไป yes เอานั่งลง นี่เคี้ยวด้วยค่ะเพลินอ่ะเมื่อคืนก็ต้องมาจกออกจากคออีก สงสัยต่อไปต้องให้กินเป็นแบบผงๆแล้วมั้งไม่เคี้ยวเนี่ย น่ะหล่นหลกเก็บให้เกลี้ยง โอเค
ที่นอนแล้วทำไมจะคุยกับจิ้งจกอีกเหรอวันนี้ไม่มาไม่งั้นแม่อดจะถ่ายให้ดูแล้วค่ะ วันนี้จิ้งจกยังไม่มา เพื่อนจิ้งจกหนูยังไม่มาเขาจะชอบมาเกาะกระจกตามเนี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เพื่อนจกยังไม่มาเลย เพื่อนจกยังไม่มาก็นอนไปก่อนนะพี่เพร์ลเข้านอนแล้วเห็นไหมเนี่ย เจ้าเป็นลูกท่านขุนนาหมื่นบ้านใดเจ้าทำไมนั่งบนตั่งแบบนี้ ฮะหันษาทำไมเจ้านั่งบนตั่งแบบนี้ <laughs> นี่ชุดพี่แพนด้านะคะ อ่ะทั้งสองชุดชุดที่พาเพลินใส่กับชุดแพนด้านะคะ อ่ะ อ่ะ เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเดี๋ยวเปิดนะเปิดให้มันเดินนะ เออเออเออ เออ พี่เพลินมาช่วยน้องก่อนเร็ว พี่เพลินมาช่วยน้องก่อนเร็ว มา ช่วยจิ๋วก่อนเร็ว จิ๋วกลัวแล้ว ไหนหนูหยิบมาไม่ เอาหยิบมาเอาปูมาไปเอาพี่ปูมาไปเสียงดังน้องกลัวไปน้องกลัวปูมาให้แม่ปะ มาเอาค่าปูมาให้แม่ อ่ะมาแล้วน้องกลัวปะเอาปู เอาเพลินหยิบไปพี่เพลินหยิบมาเลย ไม่ต้องไปกลัวเห็นไหมพี่เพลินเขาเก่งจะตายโอ้ ดูที่จิ๋วกลัวอะไรไร้สาระ อะไรจะมาเอารางวัลตลอดอ่ะแม่ถึงไม่ค่อยใช้พาเพลินไง เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย เห็นไหมมันไม่ทำอะไรแล้วมันก็นิ่งแล้วเห็นไหม หันษานี่ พี่เพลินเก่งมากเลย พี่เพลินเก่งสุดๆเลยเนาะหันษากลัวอะไรไม่เข้าท่า มีพาเพลินให้ช่วยน้องต้องมาเอาขนมค่าช่วยน้องด้วยเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ ต้องมีรางวัลด้วยเหรอ เหรอ ต้องมีเหรอ จริงอ่ะ เหรอไม่ดึบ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 เอางั้นเอาปูมาให้แม่ก่อนไปหยิบปูมาให้แม่ก่อน ไปหยิบปูบนที่นอนมาก่อนเร็วไปหยิบปูมาบนที่นอนให้แม่ก่อนเร็วไปเอามาให้แม่ก่อนเอามาคืนแม่ เอามาคืนแม่ถือมาถือมาสิ ถือมาให้แม่ก่อนสิ นี่ไงปูอ่ะ ไอ้จิ๋วมันคอยจะแย่งพาเพลินก็จะไม่ อะไรอ่ะก็ไม่ได้ปูเอาปูก่อน ว่าไม่ได้ไม่ได้งั้นอดงั้นอดเอามาคืน เอามาคืนแม่ ไม่ต้องไปห่วยจิ๋วมันหยิบมา หยิบมาได้ไหมเอามา ไปเอารางวัลก็แค่นั้นแหละ เอานั่งลงโอ้โห อ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยมีส่วนตลอดอ่ะ ไปคุณจอยไปฉี่กันแม่พร้อมแล้วลุกมาเตรียมมัดหนังยางเดี๋ยวหันสารอตรงนี้ก่อนแม่พาพี่เพลินไปก่อน ไปพาเพลินมา หันสารอก่อนเดี๋ยวแม่มารับแม่เอาพี่เพลินไปก่อนทีละคนเอาตุ๊กตาไหนไป อ้าว โอ้ยต้องหยิบให้เลยอย่าเลือกนานเดี๋ยวน้องรอนานไป ไป ไปไปวันนี้ลงช้า สองทุ่มครึ่ง แล้วค่ะ ไปไปเลย ไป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  ไป ไปฉี่ลูก ไป
กำลังอยากกิน
เรียบร้อยเอาตุ๊กตา ป้า เอาลูกตาก่อน
นี่
พาเพลิน
พาเพลินเอาให้น้องด้วย
พาเพลินเร็วๆน้องรอเร็วน้องเตรียมแล้วเนี่ย
ไม่อยู่หรอกป้าขึ้นแล้ว
ป้าขึ้นบ้านแล้วมัน สองทุ่มครึ่ง แล้วไป เร็ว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 ป้าก็ตามมาเลยเดี๋ยวมันเดินกลับหัวอีก นี่ดูดิอ้อยอิ่งมาก ป้า ไปสิป้าไม่อยู่ลูก ปะโถ เห็นไหมพี่แก้วดุแล้วเนี่ย ไป เร็วจิ๋วใจจะขาดแล้วเร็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 ว น้องก็ปวดฉี่เหมือนกัน ปี๊บอ้าว ไปเข้าไปเดี๋ยวแท็กทีมกันไปไป ป้าลุกไปฉี่เร็ว มาจิ๋วไปฉี่ไปฉี่เป้า ไปลุกสิ มาจิ๋วไปฉี่ลุกมาแม่ถอดขางเกงให้ พี่เพร์ลรอน้องก่อนพี่เพร์ลรอน้องก่อน ไป ไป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  ไปรอแม่ด้วยสิลูกไป เร็ว ไปเลย ไปเลย อาสาไปฉี่ไม่หาอะไรกินเก็บใบไม้อีกแล้ว เนี่ยจิ๋วว่าลงมาแล้วไม่ชอบขึ้นค่ะแล้วก็แม่หัวต้องใช้สายจูบังคับขึ้น มา
ไปไป
ไปเร็วๆมา
มาขึ้นบ้านหรือไงไปขึ้นบ้าน
แม่ไปแล้วนะ
ไป อย่างไม่กินข้าว
<laughs> กินข้าวตลก
มันเห็นชามเหลืองจะเอาชามเหลือง่
ไม่ใช ไปแน่แน่แน่ไอ้จิ๋วเข้าบ้าน เฮ้ย แล้วถือให้ถึงบ้านด้วยพี่เพร์ลรออยู่ไปเอาไปแลกขนมกับพี่เพร์ล นะแลกขนมนะมา น่ะดูไปขึ้นบ้านไอ้จิ๋ว ไอ้ขึ้นเลย เอา ไป น่ะ เดี๋ยวดื้อนะดื้อนะ ไอ้ ขึ้นบ้าน โหจิ๋วนี่สุดจริงเดี๋ยวไม่ให้ฉี่ละอะไรเนี่ย มันไม่ใช่เวลากินข้าวเวลาเยี่ยวเวลาขี้ลูกเอ้ย